สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า แอดแมงปอว่าซั่นจ้าพี่น้อง เลขดับเลขเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าหลักร้อยว่าซั่นเด่นข้างเทิง2ตัวมา1ตัวว่าซั่นจ้างวดที่แล้ว3กับ4ว่าซั่นจ้าเลขเด่นบนของแอดแมงปอเนาะจ้าพี่น้อง เข้า3หลักร้อยเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2กับ3มาตัวใดตัวหนึ่ง หลักร้อยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เลขเด่นบนว่าซั่นบ่แม่นหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาได้ ทุกหลักร้อยสิบหน่วยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทาง เลขเด่นบนเอสแมงปอจ้า ต่อไปแล้วจ้าอันนี้สรุป3ตัวตรงๆว่าซั่นจ้าจากแนวทางของแอดคนบ้านแพ้วว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้อง หลายชุดเนาะจ้าเพิ่นให้มาบนตรงๆก็มี427 437 476 467 475 372 347 374 357 367ชุดกันเพิ่นจ้าพี่น้อง047 074 147 247 764 574 547แล้วก็307และ327พี่น้องจ้าส่วนมากเพิ่นจะเน้น7พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าจากแนวทาง บนตรงๆบ่ต้องกลับว่าซั่นจ้าจากแนวทางคนบ้านแพ้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะถือว่าบ่หลายชุดเนาะจ้าแต่เพิ่นเน้น47และ74เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักว่าซั่น มาเบิ่งสรุป2ตัวล่างเพิ่นก่อนเนาะจ้าพี่น้องหมาน้อยคอยรักเพิ่นบอกว่า2ตัวล่างเน้น27 28 29ล่อง17 18 19มักโซนโตเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเน้นๆหนักๆแข็งๆล่าง29ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางเลยจากแนวทางของ ข้างล่างแอดหมาน้อยคอยรักเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งข้างล่างแล้วมาเบิ่งข้างเทิงจ้าพี่น้องจ้า3ตัวเทิงว่าซั่น 639 630 629 620 มักกะจัดไปโลดสรุป2ตัวเทิงเพิ่นจ้า ชุดเน้นกะ29กับ39ว่าซั่นเนาะจ้าชุดรองกะ20กับ30จากแนวทางหมาน้อยคอยรักใจมักกะจวดจาดฟาดบึมโลดว่าซั่นเนาะหมาน้อยคอยรักเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางผู้ชายสะพายเป้ว่าซั่นจ้า ล่าง3ชุดตรงๆว่าซั่น40 47และ49จากแนวทางผู้ชายสะพายเป้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าลุงนินว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ารัฐบาลไทยลุงนินเพิ่นว่าเนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานแอดลุงนินอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าเด่นข้างเทิง3กับ6ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัวบน316 319 516ว่าซั่น2ตัว06 16และ39ล่างหากับ9 05 19และ95จากแนวทางลุงนินผู้ใดติดตามผลงานของแอดลุงนินแคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีว่าซั่นสุดฟันว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า259และ159แขนผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์ติดกาฬสินธุ์ว่าซั่นจ้า เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า10ชุดเพชฌฆาตว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา915 815 916 816 935 9 835 903 803 904 804พี่น้องจ้า2ตัวกัน15 16 35 85 95 94 93 84 03และ04อันใดเพิ่นเฮ็ดเป็นสีเหลืองๆคือตัวเน้นเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเพิ่นกะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชุดพิเศษของอาจารย์คมเนาะจ้าผู้ใดรอชุดพิเศษอาจารย์คมแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า3ตัว825ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวกะ28 25และ85จากแนวทางชุดพิเศษของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดย่าล่าสีกันว่าซั่นจ้าน่าจะเน้นมาให้แล้วนะจ้าพี่น้องจ้า359 459 859เน้นๆ559ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่า2ตัวกะ38 58 39และ59แนวทางเท่านั้นเด้อว่าซั่นจากแนวทางแอดยาลาสีกันเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ตำไทยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะข้างเทิงก็คือ714 418 541 584 581 164 564ว่าซั่น2ตัว14 64 84 94 81 98 81 89 69และ79บนล่างจ้าพี่น้องจ้า2ตัวผู้ใดติดตามแนวทางตำไทยแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางล่างระยะสั้นชุดเดียวแคนๆ แอดหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ 30 เนาะจ้า แอดหนึ่งเพิ่นว่า งวดนี้ 17 ตัวเดียวแคนๆ จากแนวทางล่างตัวเดียวแคนๆ ของแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางใด ผู้ใดติดตามผลงานเพิ่นสูตรนี้แคปหน้าจอเลยเนาะจ้า แต่ว่างวดนี้งวดแรกยายไพศรีเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้า 17 ตัวเดียวแคนๆ จากแนวทางของแอดหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของแอดของขวัญเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาข้างล่างอย่างเดียวว่าซั่นจ้า 42 43 47 48 51 52 53 57 60 61 62 และ 63 ผิดพลาดก็อย่าว่ากันเด้อว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางแอดของขวัญเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางแอดลูกชิ้นว่าซั่นจ้า สองตัวว่าซั่นจ้าพี่น้องตา เอาชุดสามตัวก่อนเนาะจ้าเนาะ สามตัวของเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง แอดลูกชิ้นจับมาให้สามตัวตรงๆ เนาะจ้า 216 215 218 226 225 228 236 235 238 316 315 318 326 325 328 336 335 และ 338 พี่น้องจ๋า แคปหน้าจอเป็นแนวทางจากแนวทางชุดสามตัวบนแอดลูกชิ้นจ้า เบิ่งสามตัวบนแล้วมาเบิ่งสองตัวล่างจ้าพี่น้อง แอดลูกชิ้นเพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้ว 30 ตรงๆ เลยเนาะจ้า ตามต่อจ้า งวดนี้เริ่มงวดแรกว่าซั่นจ้า 03 07 04 13 17 และ 14 จากแนวทางแอดลูกชิ้น ผู้ใดติดตามผลงานแอดลูกชิ้นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ โชคดี มีชัยสุผู้สุคนเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า